สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานนะครับผมใน episode สองของ Wonder Woman สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมในเดือนนี้ก็คือการย้ายตามการโคจรของดาวอาทิตย์ สิบสาม กุมภาพันธ์หกสิบสี่ จนถึงประมาณ สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมรูปดาวจรเป็นแบบนี้ครับผม วันนี้เราจะมาในแบบฉบับของการ intro ก่อนนะครับผมว่าใน Wonder Woman สองพันยี่สิบเอ็ด ใน episode สองเนี่ยจะมีใครที่จะปังหรือใครจะพังนะครับผมดูจากรูปของกราฟิกนี้นะครับผมผมทำให้คุณดูแบบง่ายๆ ดาวที่อยู่ข้างในคือดาวที่จะไม่มีการเคลื่อนโคจร เช่น ดาวอาทิตย์หนึ่งนะครับแทนด้วยหมายเลขหนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับผม เราดูคลิปนี้ไปแล้วเราศึกษาเกี่ยวกับโหราศาสตร์แบบง่ายๆที่ผมบรรยายให้ฟังแล้วคุณจะเข้าใจการเคลื่อนโคจรของดวงดาว เมื่อเรารู้จักดวงดาว เราจะรู้จักการใช้ชีวิตนะครับผม สิบสาม กุมภาจนถึงประมาณ สิบสี่ มีนานะครับเขาก็จะไม่เคลื่อนโคจร เขาก็จะอยู่ในราศีกุมใช่ไหมครับ อยู่ในช่วงไหนครับผมอ่าตรุษจีนเนาะวาเลนไทน์เนาะวันวันครอบครัวยังไม่มานะครับอ่าอ๋อหรือว่ามาละ มีนาก็โอ้ยังไม่มานั่นเมษาเนาะอืมแหมอยากจะสงกรานต์ ร่างกายอยากได้ทะเลเต็มที่นะครับ อยากเที่ยวกันเต็มที่นะครับผม โอเค สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงประมาณ สิบสี่ มีนา ก็คือประมาณ หนึ่ง เดือน ดาวอาทิตย์เคลื่อนโคจรเข้าสู่ราศีกุม ถูกไหมครับ แล้วก็ดาวเสาร์ดาวพฤหัสก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เป็นเสามนนะครับ เป็นพฤหัสที่เป็นพฤหัสนิจอยู่ร่วมกันเป็นดาวห้าเจ็ดเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการบาดหมาง การทะเลาะในเรื่องของการสูญเสียในเรื่องของการผ่าตัดได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดาวคู่ศัตรูที่อยู่กันไปนานๆเลยนะครับ ดาวแปดครับก็คือดาวราหู เราบอกว่าเป็นดาวราหูนิดที่ย้ายเข้ามาตั้งแต่ สิบ กันยาจนถึงประมาณ สามสิบ มีนานะครับ จนถึง หกสิบห้า ไปเลย เป็นราหูนิด ราหูนิดแปลว่าอะไรอ่าจำที่ผมบอกได้ไหมครับ เชื่อคนง่าย หูเบา คดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดิน คนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวนะครับ สี่อย่างนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะ ทุกราศีนะครับผม แล้วก็ไปดูดาวมฤตยู มฤตยู โอ้โห อยู่ เจ็ด ปีไปเลยนะครับ อยู่ เจ็ด ปีไปเลยตั้งแต่ ห้าเก้า ไปจนถึงมีนาปี หกหก นะครับ ก็ไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เกิดเรื่องของ การตามหา passion อะไรต่างๆ นานา นะครับผม ก็อาจจะไปมีอิทธิพล สูงที่สุดสำหรับคนลัคนาราศีเมษประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาวเก้าหรือดาวเกตดาวบุญนะครับดาวบุญเองก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของราศีพิจิกคนลัคนาราศีพิจิกก็อาจจะมีโชคลาภปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหรือว่ามีไอเดียสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้นะครับผมอยู่ไปจนถึงประมาณสิบเจ็ดมีนาก็คือเลยช่วงนี้ไปนะครับรูปดาวเป็นอย่างนี้นี่คือรูปดาวที่สถิตอยู่ ในวงกลมข้างในนี้คือไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับผมทำกราฟิกให้ดูส่วนดาวข้างนอกคือจะมีการเปลี่ยนช่วงของเขาจะเป็นดาวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับดาวที่เดินทางแบบเดือนดึงเดือนดึงเช่นดาวศุกร์ การเงินและความรักใช่ไหมดาวศุกร์เกี่ยวกับการเงินและความรักเนาะเขาก็จะย้ายจากสามสิบมกรา ไปจนถึงประมาณยี่สิบสามกุมภาก็คือที่ผ่านมาจนถึงประมาณยี่สิบสามกุมภาที่จะถึงนี้ย้ายเสิร์ชแปลว่ารวดเร็วถูกไหมครับเขาก็จะเดินทางไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับรู้ใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับว่าดาวศุกร์และดาวพุธส่วนใหญ่จะเดินทางแค่หนึ่งเดือนนะครับตามการโคจรปกติแต่ตอนนี้เขาเสิร์ชแปลว่าเขาเร็วนะครับเขาก็เลยจะเดินทาง ไม่ถึงหนึ่งเดือนเสร็จแล้ว ยี่สิบสามกุมภาเขาย้ายขึ้นไปอยู่ในราศีกุมนะครับก็ไปเป็นอุจจาวิราชนะครับผมข้อดีของ การที่ดาวศุกร์ย้ายขึ้นไปนะครับผมข้อดีของดาวศุกร์ย้ายขึ้นไปคือเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดาวมันจะอยู่ตรงนี้กันหมดเลยห้าดวงหนึ่ง ห้า เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะท่องง่ายๆหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดอยู่รวมกันในราศีมังกรโอ้โหมังกรอาจจะรับเละใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันจะค่อยๆกระจายออกไปละนะมันจะค่อยๆขึ้นไปละไปอยู่ที่ใครครับไปอยู่ที่กลุ่มแทนนะครับไปอยู่ที่กลุ่มแทนก็คือยี่สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงประมาณสิบเก้ามีนาดาวพุธย้ายตามต่อจากที่ดาวพุธเองเนี่ยเขาเป็นดาวพุธที่มนคุยเรื่องเก่าๆสัญญาเรื่องเก่าๆเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายอาจจะแบบว่าขายของเก่าขายวนไปวนมาอะไรเงี้ยหรือเรื่องของเครื่องมือสื่อสารเอ๊ะเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ย้ายขึ้นไปละไปอยู่ในเรือนของราศีกุมเช่นเดียวกันเก้ามีนาจนถึงยี่สิบหกมีนาเห็นไหมเขาเป็นดาวพุธเสิร์ชก็ไม่ถึงสามสิบวันนั่นเองนะครับก็ไปอยู่รวมกันที่ราศีกุมละอ่าเนาะเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวใครจะปังหรือใครจะไม่ปังและอีกหนึ่งดวงครับคือดาวอังคารที่เป็นเกษตรบดีความกล้าและความขยันใช่ไหมครับความกล้าความขยันและก็ความหน่อยน้อยใจด้วยอ่าเขา อยู่ในเรือนของราศีเมษยี่สิบเจ็ดธันวาจนถึงประมาณยี่สิบสี่กุมภาแบบปกตินะเพราะว่าอังคารปีนี้เท่าที่เราดูตาม ปฏิทินนะครับแล้วก็ดูตามที่ผมได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของดาวอังคารออกมาเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยเดินปกติตลอดเลยนะครับก็คือเดิน ไปตามเรือนของเขาก็คือช่วงเวลาของเขาก็คืออยู่ประมาณสักเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบห้าวันได้ไหมดาวอังคารเดินทางอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าวันต่อหนึ่งช่องราศีนะครับเพราะนั้นเขาก็จะเดินปกติของเขาไปเรื่อยๆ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  ที่ผ่านมาหรือ ที่ยังไม่จบเนี่ยยี่สิบสี่กุมภาเขาเป็นเกษตรบดีเพราะนั้นเขาก็ต้องกล้าเขาต้องขยันมากคนลัคนาราศีเมษก็เลยทั้งกล้าและก็ขยันย้ายครับย้ายไปยี่สิบสี่กุมภาจนถึงประมาณสิบสี่เมษาสงกรานต์นู่นเลยย้ายไปเป็นประและราชาโชคนะครับความเป็นประและราชาโชคคืออะไรเอาง่ายๆประก็คือเหมือนกับการถูกเบียดเบียนนะครับการถูกเบียดเบียนการที่แบบว่า ญาติมิตรสหายพี่น้องอะไรก็ตามเราไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้เลยนะครับแล้วยังมารบกวนเราแล้วเขาอาจจะกลับมาเป็นศัตรูแหวงกัดเราได้นะครับหรือในแง่ของดาวอังคารที่เป็นประเราบอกว่ามันคือดาวอังคารที่ไม่กล้าไม่ขยันนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วเมื่อเขาย้ายมาอยู่ในเรือนนี้เป็นประเขามีอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นราชาโชคอ่าพอเขาเป็นราชาโชคเนี่ยเขาก็มาถอนความเป็นประถูกไหมปะอาจจะไม่กล้าไม่ขยันแต่พอมาเป็นราชาโชคร่วมด้วยเขาบอกว่าเป็นคนมีเสน่ห์ นะครับเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์เหมือนกับมีวาสนาดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่ต้องออกแรงมากออกแรงน้อยไม่ไม่เหนื่อยมากแต่ได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับผมมีคนเอาของมาให้เองเนาะ แบบว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องเสาะแสวงหาอะไรเลยเดี๋ยวก็มีคนเอามาให้เพราะว่ามันคืออังคารราชาโชคอังคารมันเปรียบเหมือนกับอะไรอ่ะอังคารมันเปรียบเหมือนกับนักเลงนักเลงเอาของมาให้อะไรเงี้ยแต่คงไม่ใช่เอาไม้หน้าสามมาตีนะอืมประมาณนั้นนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาเนาะทำน้อยได้มากอะไรประมาณนี้พอมันทำน้อยได้มากปุ๊บ แล้วมันไปเป็นป่าด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะถ้าฉันทำน้อยแล้วฉันได้มาก คุณคุณเข้าใจใช่ไหมถ้าฉันทำน้อยได้มากฉันก็เลยขี้เกียจไง มันก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นอังคารประก็คือ ที่บอกไงครับว่าประมันตรงข้ามกับเกษตรบดีถูกไหมพอทำน้อยแล้วได้มากมันก็เลยติดความที่แบบว่าขี้เกียจไม่อยากทำเลยไม่กล้าไม่ขยันนั่นเองนะใช่ไหมครับอังคารอยู่ในเรือนของราศีวัวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ทิฐิสูงนะไม่ง้อคนด้วยเนาะแล้วก็บางทีก็พึ่งพาลำแข้งของตัวเองอ่าก็จะมีความหมายหนึ่งว่าเขาเองอาจจะบอกว่าไม่กล้าไม่ขยันคือความเป็นประแต่พอเป็นความราชาโชคเนี่ยเขาบอกว่าเขาพึ่งพาลำแข้งของตัวเองนะครับเพราะนั้นมันมีทั้งดีและเสียในประและก็ราชาโชคนะครับเพราะนั้นตรงนี้แหละ เป็นการเคลื่อนย้ายของดาวทั้งหมดที่ intro มานะครับผมเสร็จแล้วเราลองไปดูกันครับว่าเวลาที่เราจะแบ่งช่วงจริงๆเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่ช่วงด้วยกัน นะครับก็คือเป็นแบ่งเป็นสิบสามกุมภาจนถึงประมาณยี่สิบสามกุมภาคืออะไรครับคือช่วงที่รูปดาวจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือประมาณศูนย์องศาจนถึงประมาณสิบเอ็ดองศารูปดาวเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าเราเริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์สิบสามกุมภาจนถึงประมาณสิบสี่มีนาย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมถูกไหมครับแล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปประมาณสักสิบวันสิบเอ็ดวัน โดยประมาณนะสิบเอ็ดองศานะครับดาวก็จะไปกองกันรวมกันแบบนี้เสร็จแล้วมันก็คือเปลี่ยนช่วงมาเป็นวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่แค่วันเดียวเพราะว่ามีดาวศุกร์หนึ่งดวงที่ย้ายย้ายจากมังกรย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนเป็นอุจจาวิราชอย่างที่ผมบอกไงครับแล้วเอ๊ะแล้วศุกร์อุจจาวิราชแปลว่าอะไรเอ่ย เขาบอกศุกร์อุจจาวิราชแปลว่ามีความคล่องตัวสูงทำอะไรโฉงฉางไม่ค่อยเรียบร้อยทำอะไรจริงจังเสมอรักเพื่อนรักสังคมนะครับค้าขายมักจะร่ำรวยมั่นคงอุดมสมบูรณ์ <coughs> แล้วก็โทษทีครับแล้วก็ทำราชการจะได้ยศศักดิ์หลักฐานนะครับเป็นที่ต้องตาต้องใจเป็นที่นิยมชมชอบของผู้อื่นมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเพศไหนก็เอาหมดอ่ะอืมเนาะเพราะนั้นถือว่าสุขอุจจาวิราชอุจจาวิราชแปลว่า ความนิยมรักใคร่ ใช่ไหมครับถือว่าโอเค เนาะพอมันย้ายขึ้นไปมันก็อยู่ตรงนี้ยี่สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงสิบเก้ามีนาแต่รูปดาวอยู่แค่นี้เพียงแค่วันเดียวเพราะว่าวันรุ่งขึ้นดาวอังคารที่เป็นเกษตรบดีย้ายไปเป็นเป็นประและราชาโชคยี่สิบสามกุมภาพันธ์จนถึงเก้ามีนา รูปดาวเป็นแบบนี้ดาวอังคารย้ายยี่สิบสามเอ่อย้ายยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงสิบสี่เมษายนนะครับรูปดาวก็จะเป็นเฟสที่สามเฟสที่สองเห็นว่าสั้นเนาะจริงๆน่าจะจับรวมกันนะครับก็เป็นเฟสที่สองพอเฟสที่สามปุ๊บอ่าย้ายละนะครับเพราะว่าหนึ่งวันมันก็อาจจะ มีค่าสำหรับใครบางคนจริงนะเพราะนั้นเราก็เลยต้องทำ กราฟิกออกมาให้มันดูละเอียดนิดนึงนะครับเราอย่าไปมองดูแคลนว่าเฮ้ยดาวมันย้าย แค่หนึ่งวันมันคงจะไม่มีเหตุการณ์อะไร ไม่ได้นะ หลักของโหราศาสตร์บางทีไอ้หนึ่งวันอันตรายเนี่ยจริงไหม ดาวมันมีความหมายของเขานะครับเพราะนั้นเลยต้องทำกราฟิกออกมาอย่างนี้นะครับพอวันที่ เก้ามีนาก็ไปสู่เก้ามีนาจนถึงสิบสี่มีนาหมดช่วงของ episode สองนั่นคือดาวพุธย้ายนะครับย้ายขึ้นไปก็ย้ายเสิร์ชไม่มีตำแหน่งใดๆนะครับจากที่เขามนมานานอยู่ในราศีมังกรเขาเริ่มเสิร์ชละเขาเริ่มเร็วละเขาก็เดินทางไปของเขาตามทางของเขาเก้ามีนาจนถึงยี่สิบหกมีนานะครับนี่คือรูปแบบคร่าวๆของดาวในเดือนนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับว่าลัคนาราศีไหนจะปังหรือลัคนาราศีไหนจะพังพร้อมแล้วหรือยังเรามาพบกับ Wonder Woman ทั้ง สิบสอง นางของเราเลยไล่ไปเลยครับนะองซานซูจีอ่าไม่ใช่องซานซูจีซูจีใจเฮาจ้าอืมนะลัคนาราศีเมษ แทนด้วยซูสีไทเฮานะครับคุณสามารถเข้าไปดูใน playlist ในดวงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกี่ยวกับดวงโดยรวมของทั้ง สิบสอง นางได้เลยใครที่ยังไม่เคยดูเพจนี้เข้าไปดูในช่องนี้เพจนี้นะครับมีการบรรยายความไว้ทั้งหมดวันนี้เรามาทำใน episode ที่สองกันนะครับซูสีไทเฮาต่อด้วยอะไรครับต่อด้วยเมถุนนะครับเมษแล้วก็จริงๆต้องเป็นพฤษภก่อนอ่านะครับพฤษภก็ต้องเป็นใครเอ่ยนะคนนี้คลีโอพัตตาราศีพฤษภแล้วก็มาเป็นราศีเมถุนนะครับมู่หลานนะครับราศีกรกฎล่ะครับอ่าแดจังกึมราศีสิงห์ นี่มีรานะครับผมราศีกันอลิสนะครับราศีตุลอ่ากัปตันมาเวลราศีพิจิกล่ะครับ The Bright ของเรานะครับและก็ราศีธนูแคสดิชเอวดีนนะครับแล้วก็ราศีมังกรไดอาน่าอ่า Wonder Woman แล้วก็ราศีกุมลอร่าครอปนะครับราศีมีนล่ะครับแฮร์รี่ควินอ่าเพราะนั้นมาพร้อมกันแล้วทั้งหมดสิบสองคนสิบสองนางด้วยกันมาดูเลยครับผมว่าใครจะปังใครจะพังนะครับเราจะตัดออกทีละราศีดีไหมครับอ่ะคิดตามไปด้วยนะครับเหมือนเป็นการเล่นเกมบันเขาเรียกอะไรนะบริหารสมองกันนิดหนึ่งนะครับในภาพรวมคุณคิดว่าการงานล่ะครับการงานใครจะดีใครจะเสียอืมถ้าเป็นลัคนาราศีเมษนะ ถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยมันย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ใช่ปะ มันมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มาเข้าที่คนลัคนาราศีกุมการงานก็ถือว่ามันดีกับคนราศีกุมถูกไหมแต่ถ้าเรามองกลับไปว่า ราศีมีนมันเป็นวินาศล่ะ เออ ถ้าราศีมีนเขาเป็นวินาศเนาะเพราะนั้นเรื่องการงานคนราศีมีนก็ต้องแฮร์รี่ควินเขาต้องระวังเรื่องการงานใช่ไหมต้องตัดทิ้งเรื่องการงานเพราะว่าการงานย้ายเข้ามาหมดเลยเป็นวินาศแฮร์รี่ควินคนเดียวไม่พอใช่ไหมครับใครอีกครับแดจังกึมมาเพราะแดจังกึมดาวอาทิตย์ย้ายมาเป็นอะไรครับย้ายมาเป็นเรือนของมรณะต้องระวังเรื่องของไมเกรนสายตาเรื่องของความดันเนาะระวังเรื่องของการงานที่จะลดน้อยถอยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแด่จังกึมครับลัคนาราศีกรกฎของเราก็จะต้องถูกตัดออกไปนะแล้วมันต้องมีอีกราศีหนึ่งถูกไหมอะไรเอ่ยอันนี้เป็นวินาศอันนี้เป็น มรณะเอ๊ะแล้วใครเป็นอลินะ ใครเป็นอลินะ นี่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 อ่านี่ครับราศีกันนะดูตามแล้วคุณจะเข้าใจราศีกันเราผมไม่ต้องไล่เรือนแล้วเนาะเพราะที่นี่ทุกคนเก่งละราศีกันน้องอลิสของเรานะครับผมจากเนาะ Biohazard ของเรานะครับจะเห็นว่า Resident Evil Biohazard นั่นแหละคนที่เล่นเกมจะรู้ลัคนาราศีกันดาวอาทิตย์ก็ตนุกระดุมพระสัจจะพันธุปุตตะและอลิการงานก็จะเป็นอลิการเงินก็จะเป็นอลิเนาะเพราะนั้นการงานการเงิน เป็นอลิหมดเลยนะครับเพราะนั้นลัคนาราศีกันอาจจะพังนะในช่วงนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงกันละกันเพราะนั้นตัดออกสามราศีนะครับเรื่องของการงานอ่านะไปดูการเงินดีกว่าการเงินหาดาวอะไรเอ่ยการเงินหาดาวศุกร์ถูกไหมดาวศุกร์คือการเงินและความรักการเงินและความรักตัดใครทิ้ง ตัดกรกฎทิ้งใช่ป่ะโอ้แดจังกึมโดนไปแล้วโดนเรื่องของการงานการเงินความรักนะโดนสามดอกราศีกันเช่นเดียวกันนะครับเขาก็ไปตกอยู่ในเรือนของอลิเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นราศีกันก็จะไปโดนที่อลิเหมือนกันราศีกรกฎแดจังกึมไปโดนที่มรณะระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับช่องท้องถูกไหมครับราศีกันก็ไประวังเรื่องของอลิเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักการทะเลาะวิวาทเรื่องของการเงินอีกราศีหนึ่งใครล่ะก็ราศีมีนนั่นแหละ แฮร์รี่ควีนนั่นแหละเพราะว่าดาวศุกร์ไปตกวินาศเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันไปพร้อมกันเลยทั้ง อาทิตย์ทั้งศุกร์เนาะ อีกดวงหนึ่งล่ะจ๊ะดาวพุธล่ะจ๊ะเออดาวพุธคือเรื่องของอะไรดาวพุธคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายถูกไหมมันวนอยู่ในราศีมังกรมาตั้งนานละทีนี้มันเดินขึ้นไปข้างบนไปโดนใครอีกอะ ไปโดนกรกฎอีกแหละ <laughs> ไปโดนแดจังกึมอีกแล้วอ่ะเออเนาะงั้นแดจังกึมก็จะโดนเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็อลิสก็จะโดนเหมือนกันเนาะเพราะนั้นมันจะไปด้วยกันเนาะมันควงแขนกันไปทั้งคู่นะครับทั้งสองราศีอ่ะแล้ว ใครอีกอะ เนี่ย ราศีมีนนั่นแหละโอ้แฮร์รี่ควินเพราะนั้นสามราศีนี้ไปพร้อมกันนะครับกันกรกฎแล้วก็มีนเนาะการเงินการงานความรักการเจรจาการค้าขายแต่ว่าการเจรจาค้าขายมันอาจจะแบบเก้าถึงยี่สิบหก เก้าถึงสิบสี่แค่ช่วงหลังใช่ไหมราศีมีนก็อาจจะโดนโดนนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วคนที่จะโดนเยอะคืออะไรเพราะว่าพุธยังเน่าอยู่ในเรือนนี้กินเวลาตั้งแต่สิบสามกุมภาไปจนถึงเก้ามีนา เออใครที่จะโดนครับ ราศีกุมครับอืมนะครับราศีกุมนั่นเองลอล่าคอปนะครับราศีลอล่าคอปจะโดนเรื่องของการเจรจาค้าขายแล้วราศีกุมเองเนี่ยจริงๆแล้วนะเขาโดนตรงนี้ทั้งแผงอยู่แล้วอะใช่ปะเขาโดนตรงนี้ทั้งแผงอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเขาจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ดาวพุธดาวอาทิตย์ย้ายย้ายเข้ามาดาวศุกร์ย้ายเข้ามาดาวพุธย้ายเข้ามาเพราะนั้นอันนี้เหมือนม้าตีนปลายนะครับลัคนาราศีกุมแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาดาวเรื่องเกี่ยวกับห้าเจ็ดหกสี่ก็เสียเพราะนั้นเอาราศีกุมออกไปหนึ่งราศี ใครอีกครับที่ต้องออกไปเมื่อเรามีวินาศเราก็ต้องไปดูมรณะเรือนนี้เป็นเรือนมรณะของใครเออลองดูซิว่าเป็นเรือนมรณะของใครนี่ไงครับเมถุนนะมู่หลานของเรานะครับต้องเอามู่หลานออกไปด้วยนะครับชุดนี้จะเป็นชุดของมู่หลานนะครับเพราะว่ามู่หลานอยู่ตรงนี้เป็นราศีเมถุนดาวทั้งยวงไปอยู่มรณะโรคภัยไข้เจ็บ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 จะเหมือนกับลัคนาราศีกุมลอลาคอปเลยนะครับเห็นไหมมันจะไปเป็นชุดนะครับมันจะไปชุดยิงกอไปก่อนอันนี้ชุดยิงขอเนาะชุดยิงขอคือพวกลาลาคอปนะครับราศีกุมคือแรกๆจะเสียแล้วเริ่มดีขึ้นนะครับเหมือนกันมู่หลานเองแรกๆก็จะเสียอยู่แล้วค่อยดีขึ้นเพราะว่าดาวจะเริ่มย้ายเข้าไปที่เรือนสุภาแต่เราก็ต้องตัดเขาออกถูกไหมอ่าอีกลัคนาหนึ่งลัคนาที่ตก อลิคือลัคนาอะไรครับ อ่าเอาให้ทายให้ทายใครอยู่อลิบ้างดาวทั้งหมดไปอยู่อลิของใครเอ่ยนี่จ้าเบลล่าจ้าเนาะลัคนาราศีสิงห์ครับลัคนาราศีสิงห์เพราะว่าดาวไปอยู่ในเรือนของอลิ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 แล้วค่อยย้ายเข้าไปปัตตานีเห็นไหมแสดงว่าไอ้ชุดที่สองเนี่ยนะครับชุดของราศีสิงห์ราศีเมถุนนะครับแล้วก็ราศีกุมชุดนี้คือแย่ต้นแย่ต้นต้นแล้วค่อยดีขึ้นนะครับเพราะนั้นกุมสิงห์เมถุนตัดออกไป โอเคนะชุดยิงกอไปแล้วชุดยิงขอชุดยิงกอได้แก่มีนกันกรกฎนะครับชุดยิงขอได้แก่เมถุนนะครับแล้วก็กุมแล้วก็สิงห์ โอ้โหที่เหลือนี่สบายใจไหม <laughs> เออที่เหลือนี่ ที่เหลือน่าจะปังเนาะมังกรมังกรมีอะไรไหมเอ่ยไดอาน่า มังกรไม่มีดาวตกเสียเลยนะดูสิ อ่ามังกรอยู่ต่อนะมังกรอยู่ต่อเพราะว่ามังกรนี่ถือว่าดาวไม่ตกเสียนะครับแต่จะมาเสียที่ห้าเจ็ดที่ทับตัวเองต้องระวังนะครับจะต้องระวังตรงนี้เอาไว้เนาะราศีธนูล่ะราศีธนูมีเกตมี แปดสาม ตกอยู่ในเรือนของอ่าเราเอาธนูออกนะครับเราต้องเอาธนูออกเอาแคทนิสเอเวอร์ดีนออกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวของเขาห้าเจ็ดไปเรื่องของการเงินนะครับไปบาดหมางเรื่องการเงินไปสูญเสียเรื่องการเงินเก้าไปตกวินาศนะครับแล้วสามแปดไปตกอลิก็ต้องระวังเรื่องของคนรอบข้างที่จะมางี่เง่ากับตัวคุณนะครับแต่ส่วนเรื่องของดาวการงานการเงินเรื่องอะไรพวกนี้ก็ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแต่เราต้องเอาออกไปนะครับราศีธนูราศีพิจิกล่ะครับอ่า The Bike ของเรา The Bike ดู The Bike ของเรานิดนึง The Bike ของเราจริงๆแล้วเนี่ยไม่เสียหายนะห้าเจ็ดไปทะเลาะกับคนรอบข้างตัวเองเป็นเกตแปดสามอยู่ตรงนี้นะครับสามย้ายมาดีนะครับแต่สามก็เพิ่งย้ายมาอ่าช่วงยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามโอเคหนึ่งอาทิตย์ย้ายมาได้ไม่มีปัญหามนุษย์ยูอยู่ตรงนี้เจ็ดปีอยู่แล้วนะครับเป็นกรรมเก่าของคนลัคนาราศีพิจิกถามว่า พิจิกเองหรือว่า The Bike ของเรา คิว บิล ของเราก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะยังถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถือว่าเขามีมนุษย์ยูอยู่ตรงนี้เจ็ดปีไม่รู้ว่ามันจะทำหน้าที่ของมันเมื่อไหร่นะครับไปดูที่ตุลมาเวลครับกัปตันมาเวลของเราดาวแปดก็อยู่ตรงนั้นดาวอังคารย้ายเข้าไปก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องลมลมทั้งคู่เลยแล้วเกตเป็นเรื่องของการเงินใช่ไหมไอเดียสร้างสรรค์ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกตอาจจะไปช่วยก็ได้เอออย่างนั้นอ่ะราศีตุลก็ยังไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับไปที่ราศีพฤษภกันนะครับพฤษภถ้าอย่างนั้นเราจะตีความว่าพฤษภเองสามสิบก็ ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเดี๋ยวก็ย้ายเข้ามาละเพราะนั้นคีโอพัตตาของเราก็น่าจะโอเคอยู่สามสิบแปดทับลัคนามีเก้าเป็นไอเดียสร้างสรรค์ห้าเจ็ดเป็นเรื่องของ สุภะนะครับก็โอเคและราศีสุดท้ายองซานซูจีอืมไม่ใช่องซานซูจีซูจีชัยเฮาจ้ะเออเนาะราศีเมษเองเหมือนกันหนึ่งหกตกลาภะนะหนึ่งหกสี่ตกลาภะทั้งหมดเพราะนั้นเกตก็อาจจะเป็นแค่มรณะนะครับโรคเหน็บชาโรคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินเนาะอย่าไปเชื่อคนง่ายเพราะนั้นจะเหลือเพียงห้าราศีที่ดูดีที่สุดนะครับนี่คือ intro ของเรานะครับเนาะเพราะนั้นห้าราศีที่เหลือแล้วก็ในเดือนนี้เรามีโปรเจกต์สำคัญเลยนั่นคือการรวมตัวของห้าสาว สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์ไม่ใช่สองศูนย์สองหนึ่งนะครับผมอืมสองศูนย์สองหนึ่ง มาแล้วจ้าเธอทั้งห้าจะมาทำโปรเจกต์ทางดนตรีเกี่ยวกับเรื่องของ Rotri <laughs> นะครับติดตามชมนะอืมให้ได้เลยครับผมว่าเธอทั้งห้าจะมารวมตัวกันออกมานะเธอออกมานะเธอ เนาะแกงฮังเลต้องเทให้หมาอ่าโอเคครับเพราะฉะนั้นนี่คือ intro ของเราเดี๋ยวติดตามชมเลยครับว่าใครจะได้มาราศีแรกสวัสดีครับ